ทรงคิดค้นเรื่องเวทนาโดยละเอียดก่อนตรัสรู้ ภิกขุทั้งหลาย ครั้งก่อนแต่การตรัสรู้ เมื่อเรายังไม่ได้ตรัสรู้ ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ ความสงสัยได้เกิดขึ้นแก่เราว่า อะไรหนอเป็นเวทนา อะไรเป็นความเกิดขึ้นพร้อมแห่งเวทนา อะไรเป็นปฏิปทาให้ถึงความเกิดขึ้นพร้อมแห่งเวทนา อะไรเป็นความดับไม่เหลือแห่งเวทนา อะไรเป็นปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งเวทนา อะไรเป็นรสอร่อยของเวทนา อะไรเป็นโทษของเวทนา อะไรเป็นอุบายเครื่องพ้นไปได้จากเวทนา ภิกขุทั้งหลาย ความรู้ข้อนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เวทนาสามอย่างเหล่านี้ คือสุขเวทนา ทุกขเวทนา อทุกขมสุขเวทนา เหล่านี้เรียกว่าเวทนา ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งเวทนา ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นพร้อมแห่งผัสสะ ตัณหาเป็นปฏิปทาให้ถึงความเกิดขึ้นพร้อมแห่งเวทนา ความดับไม่เหลือแห่งเวทนา ย่อมมีเพราะความดับไม่เหลือแห่งผัสสะ มรรคอันประเสริฐประกอบด้วยองค์แปดประการนี้เอง เป็นปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งเวทนา ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ ความเห็นที่ถูกต้อง ความดำริที่ถูกต้อง การพูดจาที่ถูกต้อง การทำการงานที่ถูกต้อง การเลี้ยงชีวิตที่ถูกต้อง ความภาคเพียรที่ถูกต้อง ความรำลึกที่ถูกต้อง ความตั้งใจมั่นคงที่ถูกต้อง สุขโสมนัสใดๆที่อาศัยเวทนาแล้วเกิดขึ้น สุขโสมนัสนั้นแลเป็นรสอร่อยของเวทนา เวทนาไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาด้วยอาการใด อาการนั้นเป็นโทษของเวทนา การนำออกเสียได้ซึ่งความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจ การละความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจในเวทนาเสียได้ นั้นเป็นอุบายเครื่องออกไปพ้นจากเวทนาได้ ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย จักขุ ญาณ ปัญญา วิชชา แสงสว่าง ได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมทั้งหลายที่ไม่เคยฟังมาแต่ก่อนว่า เหล่านี้คือเวทนาทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลาย จักขุ ญาณ ปัญญา วิชชา แสงสว่าง ได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมทั้งหลายที่ไม่เคยฟังมาแต่ก่อนว่า นี้คือความเกิดขึ้นพร้อมแห่งเวทนา ภิกขุทั้งหลาย จักขุ ญาณ ปัญญา วิชชา แสงสว่าง ได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมทั้งหลายที่ไม่เคยฟังมาแต่ก่อนว่า นี้คือปฏิปทาให้ถึงความเกิดขึ้นพร้อมแห่งเวทนา ภิกขุทั้งหลาย จักขุ ญาณ ปัญญา วิชชา แสงสว่าง ได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมทั้งหลายที่ไม่เคยฟังมาแต่ก่อนว่า นี้คือความดับไม่เหลือแห่งเวทนา ภิกขุทั้งหลาย จักขุ ญาณ ปัญญา วิชชา แสงสว่าง ได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมทั้งหลายที่ไม่เคยฟังมาแต่ก่อนว่า นี้คือปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งเวทนา ภิกขุทั้งหลาย จักขุ ญาณ ปัญญา วิชชา แสงสว่าง ได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมทั้งหลายที่ไม่เคยฟังมาแต่ก่อนว่า นี้คือรสอร่อยของเวทนา ภิกขุทั้งหลาย จักขุ ญาณ ปัญญา วิชชา แสงสว่าง ได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมทั้งหลายที่ไม่เคยฟังมาแต่ก่อนว่า นี้คือโทษของเวทนา ภิกขุทั้งหลาย จักขุ ญาณ ปัญญา วิชชา แสงสว่าง ได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมทั้งหลายที่ไม่เคยฟังมาแต่ก่อนว่า นี้คืออุบายเครื่องออกไปพ้นจากเวทนา ดังนี้